สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนะครับผมนะไอเหมียวนรกนั่นเองนะครับนะมาดูกันว่านะครับวันนี้นะครับผมจะได้ตัวคูณเท่าไหร่นะครับนะเกมนี้แม่งคูณเยอะมากๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคูณเยอะ มากๆเลยนะครับนะอืมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่านะครับซื้อในราคาเท่านี้นะครับนะจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับเออนะครับไปฮะ มาครับผมเป็นเรียกเรียกได้ว่าเป็นเกมที่คูณเยอะนะนะครับผมแต่ว่าจะเข้าไม่เข้าก็ รออีกแบบหนึ่งนะครับต้องดูอีกแบบหนึ่งนะฮะนะแต่คิดว่าเพื่อนๆดวงดีหน่อยนะครับผมก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับหุยอย่าบอกนะว่า free spin มาเพิ่มอ่ะทุกคนเอานะครับบวก free spin เพิ่มเฉยเลยนะครับ เอาดีนะครับยังไงครับนี้นะครับเอานะครับไอเหมียวนรกนะครับผมวันนี้มาดีว่ะเฮ้ย เออนะครับบวก free spin เพิ่มอีกสิบครั้งอ่ะทุกคนนะครับ เอาดีนะครับผม <laughs> โอ้ยคูณผมไม่จะทะลุไป สี่สิบ ห้าสิบ เลยเหรอนะฮะ มามามาเออนั่นแหละครับผมคูณหกคูณแปดไปแล้วตอนนี้นะครับ อือ สวยอยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับอืม นั่นแหละครับคูณสิบสองไปนะครับ มาต่อเปล่ามาต่อเปล่า เอาได้คูณอีกครับผมคูณสิบสี่คูณสิบแปดไปนะครับ โอ้โหนะครับผม นะเหลือ free spin ตั้งสิบสี่ครั้งอ่ะนะครับผมมาดูว่าจบวันนี้แล้วผมจะได้ตัวคูณเท่าไหร่นะครับนะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมนะ นะไม่อ่า นะครับผมไม่นอกปกแน่นอนนะครับตัวนี้เกมนี้คูณเยอะจริงนะครับนะเยอะจริงอะไรจริงนะครับผมดูดินะครับแป๊บเดียวผมคูณยี่สิบสี่แล้วครับเพื่อนๆนะครับคูณยี่สิบสี่ขึ้นไปแล้วนะฮะตอนนี้นะครับโอ้โหเก้าสิบสามบาทนะครับอืมถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับนะใช้ได้ใช้ได้นะครับ ไปต่อนะครับยี่สิบสี่โอ้โหยี่สิบหกนะครับคูณจะเยอะไปไหนนะครับผมเกมนี้นะฮะ อ่ะไปต่อนะครับ นี่มาอีกแล้วนะครับคูณยี่สิบแปดแล้วตอนนี้เออ เอานะครับเข้าปั้นเออสองร้อยแปดสิบครับสวยเอาได้กำไรดีนะครับสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ โอ้โหนะครับผม big win มาดินะครับผม นะยิ่งแบบว่าคูณเยอะนะครับผมก็เข้าเยอะนะครับนะยิ่งคูณเยอะเกมนี้ก็ยิ่งเข้าเยอะนะครับผม ห้าร้อยสี่บาทนะครับโอเคนะครับสวยอยู่นะนะครับนะถือว่าจัดจ้านในด้านย่านนี้อยู่นะครับเอาคูณสามสิบสองไปแล้วตอนเนี้ย เออนะครับผมโอ้โหคูณสามสิบสี่ครับเพื่อนๆมาดูกันว่ามันจะเข้าไหมนะครับ นะโอ้โห แปดเออสองร้อยแปดสิบแปดบาทไป หุยได้อยู่นะครับสี่สิบสาม วายเข้าอีกนะครับสวยหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับ วายมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหมาอีกครับสองร้อยแปดสิบแปด เอานะครับโอ้โหนึกว่าจะบวกฟรีเอ้ย scatter เพิ่มอีกซะอีกนะครับ โอเคนะครับผม โหซื้อแค่ในราคาแค่สามร้อยบาทนะครับแม่งโคตรคุ้มเลยนะครับนะอย่างคุ้มอ่ะนะฮะซื้อสามร้อยตอนนี้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเพื่อนๆโอ้โหไม่เล่นนี่ถือว่าพลาดเลยนะนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมเกมนี้นะครับนะใครไม่เล่นนี่บอกเลยว่านะครับผมไปนอนให้แดนไปนอนให้หนอนแดกเถอะนะครับผม นะเกมแตกดีขนาดนี้ไม่เล่นนะครับผมก็โง่แล้วนะครับนะ super mega win ไปนะครับเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทนะครับโอ้โหคูณสามสิบหกอ่ะนะครับเหลือ free spin ตั้งห้าครั้งอ่ะ โอเคนะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับบวกเป็นสามสิบแปดแล้วนะครับตอนนี้ตัวคูณนะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมไม่มีคำบรรยายนะครับผมเกมนี้ โอ้โหน่าเล่นนะนะครับผมไอเหมียนรกนะครับนะเพื่อนๆอยากเล่นนะครับผมลิงก์สมัครจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับนะดีไม่ดีนะครับจบ free spin นี้ผมเลิกเลยนะครับเตรียมทุนเข้ามาเยอะก็จริงนะครับผมแต่ว่าซื้อแค่นี้ผมได้กำไรแล้วนะครับผมถ้าเล่นต่อนะครับผมอาจจะแบบ อาจจะแบบไม่ได้ก็ได้เนาะนะครับโอ้โหตอนนี้คูณสี่สิบแล้วเพื่อนๆนะครับผมถ้าไหลมาดีๆหน่อยนี่โอ้คูณสี่สิบนี่นะครับผม เป็นหมื่นได้นะนะครับนะมีโอกาสตีเงินหมื่นได้เลยนะครับบอกไว้แค่นี้แหละนะครับ โอเคนะครับคูณสี่สิบสองนะครับจบยี่สิบ free spin นะครับผมไปที่นะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่นะครับซื้อด้วยงบสามร้อยเท่านั้นเองนะครับสุดยอดไปเลยไหมล่ะนะครับเกมนี้นะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจนะครับอยากลองเล่นดูนะครับนะลิงก์สมัครจะอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็ได้กำไรแล้วไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับนะผมต้องขอตัวลาไปเลยแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ